เตือนใครชอบกินถั่วพูบ่อยๆ ต้องฟังคลิปนี้นะคะ ถั่วพูเป็นผักพื้นบ้าน ผักที่เรียบง่ายที่ใครๆนะคะ หลายๆคนมองข้ามผักพื้นบ้านอย่างถั่วพูนะคะ ที่เรานะคะกินกับน้ำพริกนี่แหละ จะช่วยให้ผิวของเราสวยสุขภาพดีนะคะ นี่ก็คือประโยชน์นะคะของถั่วพูที่ควรรู้นะคะ หนึ่ง ดีต่อผู้ป่วยภาวะเบาหวานนะคะ สอง มีแคลเซียมสูงแล้วก็ช่วยสร้างนะคะ กระดูกและฟันให้แข็งแรง สาม นะคะ ช่วยบำรุงผิว เพราะว่ามีวิตามิน เอ วิตามิน ซี นะคะ สูงมากนั่นเองนะคะ ดูผิว อ่า ทำให้ผิวของเรานะคะ ดูสดใสและก็ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีนะคะ สี่ ช่วยอาการแน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ห้า ช่วยต้านการอักเสบนะคะ แบบธรรมชาตินั่นเอง ถั่วพูนะคะ มีประโยชน์กินกับน้ำพริกยำถั่วพูก็อร่อยนะคะ ถ้าคลิปดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ กดหัวใจกดคอมเมนต์กด repost กดแชร์ให้พี่มดด้วยค่ะ